กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เกม Simulator เหมือนเดิมจาก part ที่แล้วนะครับ ที่เราได้เข้าไปดูอู่นะครับ คราวนี้เราจะมาเข้ามาดูที่สุสานนะครับ เราจะไปหารถที่เราต้องทำกันนะครับ ไม่รู้ว่ารถวันนี้จะมีอะไรแจ่มๆมั่งครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูกันก่อนนะครับ รถเพียบเลยครับเนี่ยอันนี้ไงเจอแล้วเจอรถแล้ว เอ้ารถเข็นเอารถเข็นแต่งมานี่รถเข็นแต่งเครื่อง วี แปด เนี่ยลงไปเลย เนี่ยดูอุปกรณ์ทำสวยแล้วเกม อืม สุสานเพียบเนี่ยคันนี้ก็แจ่มคันนี้เป็นรถมากันนะ น่าเอาไปซ่อม มีสภาพยัง ยังพอได้อยู่แต่ผมไม่เอาวันนี้จะอยากได้รถสปอร์ต เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามีคันไหนมั่งเดินเดินเดิน นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วฟอร์ดมีฟอร์ดนี่มีฟอร์ดคันหนึ่งแล้วก็เหมือนพอร์ชเลยคันนี้ ไฟหน้าเหมือนในเครื่อง วี แปด ซะด้วย เหมือนจะใช่เหมือนพอร์ชเลยนะ ทุกคนว่าไง แล้วก็ฟอร์ดเลนไม่รู้ฟอร์ดตัวไหนเนี่ย ไม่เอา สภาพนี่โอ้โหยับเลย เดี๋ยวอยากได้รถสปอร์ต ไม่มีเลย ตรงนี้มีไหมรถเต่าอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ไม่น่าได้อันนี้ข้างหน้าข้างหน้าเหมือนจะเจอนี่นี่โอ้โห นี่มันพากานีพากานีพากานีคันนี้ราคาแพงซะด้วย น่าเอาไปซ่อมมันเนี่ย ดูเครื่องอ่ะเครื่องมีเปล่าเครื่องมี ต้องเอาไปทำเดี๋ยวซื้อเลยคันนี้สปอร์ตจ๋าเลยคันนี้ ดูซิเท่าไหร่จึ๊บอืมเดี๋ยวดูก่อนว่าราคาอะไรอ่าสามหมื่นห้าจัดไปครับ เจอกันที่กาลาด